ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Philos Gamer นี่เราจะมาเล่นเกม gmod Gregory หรือว่า เก Garry's Mod ก็คือ gmod นั่นแหละ เรียกสั้นๆ แต่เนื่องจากว่าช่องของเรานั้นเป็นช่องแคสเกมผีแนวผีแล้วเราจะต้องมาดูด่านที่เป็นผี เมื่อกี้เราโหลดมาละด่านแนวเนี่ยด่านกีฟมีเนี่ย ด่านนี้อาจจะไม่เชิงว่าผี เพราะว่าไอ้ไอ้ gmod นี่คือไอ้พวกแมปผีนี่มันจะไม่ค่อยออกผีเท่าไหร่นะคือนะตัวใหญ่เราจะใช้โมเดลของตัวละครเกม Half-Life มากกว่าซะมากกว่าเฮ้โอ้นายได้พบเจอกับ เฮ้ย หลอนหน้าเฮ้ยเมื่อแต่มองตรงหนังสือไม่ได้มองทางขวา กีฟมีต้องการพลังงาน เอาอาหารมาให้ฉัน เปิด เปิดไฟอะไรไม่ได้ ไม่มีอะไรสักอย่าง เปิดแม้แต่เปิดไฟก็ยังเปิดไม่ได้เลยตัวนี้อะไรวะเนี่ยหน้าตามันน่ากลัว แล้วมันแล้วก็โผล่มาแบบมืดๆด้วยนะอะไรวะ มองไม่เห็นเลยให้มืดตื้อมันมันมันมืด มันบอกให้ให้เราเอาอาหารมาให้มัน นี่เปล่าเอาไป มันไม่กินฮะ เฮ้ยมีกุญแจตรงนี้ มาเก็บกุญแจมาได้แล้วไงต่อ ออกไป ออกไม่ได้ ออกไม่ได้อีกเอาตายหา ออกไม่ได้ มันบอกว่าให้เราเอาอาหารไปให้มัน นี่วางอาหาร เอา เอาบะหมี่ไป เอาไปเลย เฮ้ย เฮ้ย ติดปากเลยอะบะหมี่ติด บะหมี่ติดปากมาเลย ตัวอะไรวะ เดี๋ยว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  แป๊บนึงนะ ทานโทษแป๊บหนึ่ง โอ้ มันยอดเยี่ยมมาก มันพูดละมันพูดกับเราละฉันต้องการชา ชาไหมชาเร็วๆ มันมันต้องการชาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอโทษแป๊บนึง เราอยากจะเห็นจริงๆว่ามันคือตัวอะไร เอาละมัน มันเป็นคน <laughs> แต่ว่าเอาหน้าสี่เหลี่ยมน่ากลัวน่ากลัวมาใส่ <laughs> มันบอกว่าเอาชา ไหนว่าชา นี่เปล่า เอาไปเลยชาจัด ไม่ใช่วะ นี่เหรอ ไม่ใช่ชาแล้วกัน ไม่ได้วะ มีมีมีกาน้ำชา อยู่ตรงนี้ มันจะเอาชาใช่ไหมไปไหนแล้วอะ บอกว่ามันจะเอาชา เฮ้ย ไม่ขึ้นเขียวอะ อ๋อหยิบได้แล้วนี่ว่า ชาเอาเอาน่าจะเอาไปต้มน้ำเอาไปต้มน้ำก่อน เอาไปต้มน้ำ แล้วก็ มีแก้วเห็นมีแก้วอยู่ตรงนี้นะ อ๋อหยิบได้แล้วนี่เมื่อกี้หยิบไม่ได้ เมื่อกี้เราหยิบแก้วไม่ได้ เรื่องมากจริง โอ้โห ไปไปไกลๆเลย เอาไป ไปเลย โยนเข้าปาก โหมีเสียงตีน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะไอ้นี่มันห้องมันห้องใครในห้องเราหรือห้องมันเนี่ย โอเคฉันฉันอยากจะได้อีกอันหนึ่ง ฉันต้องการ บิ๊กกินอ๋อแตงโมเขียวๆ มันอยากได้แตงโมเขียวๆนี่แตงโมเขียวๆเอาแตงโมเขียวไปเลย เอาไปเลยเฮ้ย มันยืนอ่ะ มันทำอะไรวะ ทำอะไรมันกำลังกินแตงโม อ้าว ไปเลยแตงโม เฮ้ย ตอนนี้ฉันได้พลังงานเต็มแล้วคงจะพอแล้วล่ะ ขอบใจเราด้วยเหรอมันมีขอบใจเราด้วย ไงต่อมันมันหน้ามันกลายเป็นอันนี้ไปแล้วอะ เฮ้ยมันไล่ให้เราทำอะไรต่อ มันอยากจะได้ อันนี้อ่ะนี่นี่กิทำอะไรวะ มันทำอะไรของมันวะ เฮ้ย เมสซิ่งมากเลย เสร็จสักที monster ทั้ง โอ้โหมัน มันให้เราออกจากบ้านเฮ้ยตกลงอันนี้มันบ้านใครบ้านเราหรือบ้านบ้านมันเนี่ย มันบอกให้เราออกไปจากบ้านมันได้แล้ว โอเคฉันเจอกุญแจแล้วล่ะ ถูกเลยว่า เฮ้ย เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ เอาเล่นงี้เหรอ มันนอนนอนงี้เลยเหรอ โอเคมันให้เราออกไปแล้วเราก็ออกไปมืดตื่นเลยเว้ย เฮ้ยมืดจริงอะมองไม่เห็น มีประตู มันเปิดไม่ได้เปิดได้ด้านเดียว เปิดไม่ได้แฮะ นี่ก็เปิดไม่ได้ เอาเข้าไม่ได้ กุยไม่ตื่นเฮ้ยทางออกทางนี้แน่เหรอ พ่อขอแสดงความยินดีด้วยว่าคุณชนะแสดงความยินดีให้เราด้วยนะ อ้าวจบจบเกมมาแล้ว โอเคจบจบแบบสั้นๆง่ายๆ เล่นไม่ยากก็ถือว่าเป็น เป็นแมปที่ให้เราเล่นเข้าเวลาอะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราจะ ปิด part นี้เพราะว่าไอ้ด่านอื่นๆนั้นมันไม่ใช่ด่าน แนวแนวผีอะไรพวกนี้นะเพราะว่าเราแต่เราก็เล่นมาหมดละไอ้ด่านพวกผีแต่ว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะมันต้อง อาจจะต้องเล่นหลายคนอ่ะมันจะสนุกเล่นคนเดียวมันไม่ค่อยสนุกโอเคแค่นี้แหละบาย